ในความรักระยะยาว เรามักทำผิดพลาดเรื่องหนึ่งคือการพยายามเปลี่ยนคู่รักของเราให้เป็นคนที่เราอยากให้เป็น เราจะคอยบ่น คอยเตือน คอยตำหนิในสิ่งที่เขาทำได้ไม่ดี หรือสิ่งที่เขาควรจะทำ แต่การทำแบบนี้มีแต่จะทำให้เขารู้สึกถูกกดดัน และรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ซึ่งสุดท้ายแล้วจะนำไปสู่ความขัดแย้ง และทำให้เขายิ่งต่อต้านการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นไปอีก ถ้าอยากให้ความรักยั่งยืน เราต้องเปลี่ยนวิธีคิด แทนที่จะคอยจับผิดในสิ่งที่เขาทำพลาด ให้เราหันไปจ้องหาความดีงามในสิ่งที่เขาทำได้ดี และใช้มันเป็นเครื่องมือในการสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวก หลักการนี้เรียกว่าการเสริมแรง reinforcement ซึ่งเข้าใจง่ายๆคือ เมื่อเขาทำสิ่งที่ดีให้รางวัลทันที รางวัลในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นของราคาแพง แต่คือคำชมที่จริงใจ คำขอบคุณที่ชัดเจน หรือการแสดงความรัก เช่น การกอด การหอม หรือการบอกว่าฉันชื่นชมคุณจริงๆ ที่ทำแบบนี้เมื่อเขารู้สึกดี และได้รับความรักจากการทำพฤติกรรมบางอย่าง เขาจะอยากทำมันซ้ำอีก โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ จำไว้ว่าเราไม่ใช่ครูที่คอยแก้ไขนักเรียน แต่เราคือคู่รักที่ต้องคอยเติมพลังใจให้กัน จงใช้คำชมเป็นปุ๋ยรดน้ำให้พฤติกรรมดีๆ ของเขาเติบโต แล้วคุณจะประหลาดใจว่าความรักจะมั่นคง และมีความสุขขึ้นได้อย่างง่ายดาย โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยกับการทะเลาะกันเรื่องเดิมๆอีกต่อไป